โอเคครับคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยละกันนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะ นามาโนหนึ่งไทยแลนด์คนดีคนเดิมของทุกคน นั่นเอง <laughs> อยู่ที่เกม Supermarket Spree คุณผู้ชมมาวันนี้พกทุนมาที่ 20,160 บาทนะ ดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไงนะ กับทุน 20,000 เล่นทุนเยอะบ้างคุณผู้ชม โอเค หมุนนานว่าจะเป็นอะไรผู้ชมนะ <laughs> โอเคใครยังไม่มีเว็บเล่นนะหรือใครอยากเล่นเว็บเดียวกันกับที่ผมรีวิวครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะ สักครู่นะครับคุณผู้ชมนะขอปิดเสียงไอแฮมแป๊บนึง <laughs> รู้สึกเหมือนเสียงจะแหบว่ะ ได้มา 8,000 ครับดอกเมื่อกี้โอ้โห ไอแฮมยาวเลยผม คอไม่ค่อยดีนะตอนนี้นะเป็นแสบๆคอไงไม่รู้คุณผู้ชมนะไม่รู้จะเป็นโควิดหรือเปล่า <laughs> ยังไม่ได้ตรวจเหมือนกันนะ แต่ก็ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับนะสมาชิกทุกคนนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนแหละครับนะดูแลตัวเองด้วยนะครับนะ ฝากความเป็นห่วงไปถึงทุกคนเลยนะครับนะ สำหรับเกมนี้คุณผู้ชม ใครที่ดูผมเป็นประจำอยู่แล้วนะ ผมเล่นเกมนี้บ่อยมากนะจะเป็นแบบว่า ติดอันดับที่ผมชื่นชอบอะนะพูดงี้ดีกว่า <laughs> อย่างชอบเลยนะเกมนี้คือชอบตัวคูณมันอะ คอมโบไหลยาวๆคูณเยอะๆอย่างนี้โอ้โหบึมบัมเซมเบ้แน่นอนคุณผู้ชม ตัวคูณอยู่ไหนพี่ชายโอ้โหไม่มีตัวคูณ ฝากหน่อยละกันนะคุณผู้ชมนะกิจกรรมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สล็อตนะ กิจกรรมแจกเครดิตฟรี 5,000 ครับใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครดิตฟรี 5,000 นะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคุณผู้ชม โอ้โหหลายอย่างยาวตัวคูณอยู่ไหนโอ้ หมุนนานอีกละ หมุนนานๆนี่จะเอาแบบว่าเอาโชคเอาลาภมาให้หรือเปล่านะคุณผู้ชม <laughs> ต้องลองดูนะ เพราะตอนนี้ผ่านไปประมาณ35หมุนนะ กำไรมาละ 1,000 2,000 คุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่ อย่างที่บอกคุณผู้ชม ไม่จำเป็นต้องมีทุนเยอะก็สามารถเล่นได้นะผมว่า เห็นผมเล่นทุน 20,000 นี้คุณลองเล่นทุนสัก200ดูก็ได้นะคุณผู้ชมนะ ทุน200เป็น4บาทพอครับ เอากำไรสัก1เท่าตัวผมว่าทำไม่ยากเลยนะกำไร1เท่าตัวเนี่ย เท่านี้ครับโอ้โหผมคิดว่าพออยู่พอกินแล้วนะ พอได้ค่าหนมอะวันละ100 200ก็ยังดีคุณผู้ชม นะ ทำวันละ100ทุกวันได้30วันโอ้โหได้ 3,000 เลยนะครับนะ เล่นสล็อตไม่จำเป็นต้องมีทุนมากทุนน้อยคุณผู้ชมทุนเท่าไหร่ก็เล่นได้นะ นี่จัดไปอีก 1,000 ฟรีเกมยังไม่มานะผ่านไปประมาณ3นาทีถึง4นาทีคุณผู้ชม รักน้ำรักปลาอย่าลืมรักหน้าม้าโน้ตหนึ่งไทยแลนด์ด้วยละกันนะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยคุณผู้ชม ร่วมพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้ครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับนะ ขอมาได้เลยครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้คุณผู้ชม ตอนนี้ผ่านไปประมาณ80หมุนนะ ขาดทุนอยู่ประมาณ 8,000 คุณผู้ชมโอ้โห หนักหนักหนาสาหัสอยู่เอาการบอกเลย ใจเย็นเพื่อน โอเคยังได้อยู่คุณผู้ชม ตัวคูณอยู่ไหนครับโอเคคูณ5ครับคุณผู้ชมดอกนี้ เจ็บหนักนะจัดไป 3,000 10 3,100คุณผู้ชม คิดไม่ทันนะ <laughs> ไม่ได้เก่งคณิตคุณผู้ชม แต่คิดในใจตลอดอ่ะเนี่ยคูณ4ไปดอกนี้คุณผู้ชมมา 5,200 ไปดิหรือเปล่า นี่โอ้โหแม่นซะด้วย ผมเดาครับนะ ถือสาเถอะ เดาอย่างเดียวอ่ะ ผ่านไปกำลังจะครบ100หมุนคุณผู้ชมขาดทุนอยู่ประมาณ 5,000 บาทนะ ถือเป็นเรื่อง ไม่ดีเท่าไหร่ดีกว่า แต่ก็ยังมีส่วนดีคุณผู้ชมที่มันยังไม่ขาดทุนไปมากกว่านี้นะ <laughs> 100หมุนผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชม โอเค ดูเป็นเงียบๆครับนะคอมโบโหดไม่ค่อยมา แบบคอมโบไหลยาวๆไม่ค่อยมานะ ดอกนี้ได้อีก 1,400 ครับคุณผู้ชม คอมโบเนื้อชีสนมเงี้ยโอ้โหเนื้อนมไข่มาครบอุ้ย เดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เห็นคุณผู้ชม <laughs> free game ซ่อนอยู่หลังผมวะ โอ้โหเหมือนซ่อนไพ่วะซ่อน free game เนี่ยซ่อนไว้สักช่อง <laughs> free game มาครับคุณผู้ชมมาดูกันจะเป็นยังไง โอ้แต่ทำไมมันเกลือขนาดนี้วะเพื่อน ยังไม่จ่ายสักหมุนอะ โอเคคูณ6กว่าดอกนี้ ได้หรือเปล่า โอ้ได้ 1,300 เองว่ะ อุ้ยการันตีบวกอีก5หมุนคุณผู้ชม มี combo หรือเปล่าไม่สักตัวก็ได้มาเป็นบวกเป็น10หมุนไปเลย โอ้โหตัวหนึ่งเพื่อนพี่ชายอุ้ยเบรก โอ้โห ข้ามไป2ช่อง โอ้เสียดาย โอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมมา อีก7หมุนที่เหลือสู้กันต่อครับ ขอแบบบึ้มบั้มเซมเบ้สักชุดดิเพื่อนนะให้เป็นขวัญตาดิ ขวัญตาประชาชี โอ้โห โอ้อีก2หมุน เพิ่งได้มาแค่ 3,800อุ้ยขอเป็นขวัญตาประชาชีหน่อยคุณผู้ชม ต้องมาแล้วเพื่อน ขวัญตา ประชาชีคูณ10ว่ะดอกนี้การันตี 20,000 ครับบอกแล้ว 30,000 ครับคุณผู้ชมดอกนี้ <laughs> วู้ เบาๆเบาๆพอ เบาๆพอ โอ้ขยายใหญ่ด้วยแป๊บนึงขยายใหญ่ด้วยมา ขยายไงวะ วู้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  โอ้โห โอ้คุณผู้ชม 31,800 บาทว่ะดอกนี้ มาเอาดอกสุดท้ายนะ โอ้ ถือว่าเอาเรื่องครับคุณผู้ชม 34,820 บาทครับ15หมุนนี้ เด็กมันเอาว่ะ ไปต่อ สักหน่อย หมดแล้วคนพอจริง นะจาก การที่นั่งดูเมื่อกี้คุณผู้ชมออกจากฟรีเกมมาปล่อยมันไปต่อสักนิดหนึ่งนะ ไม่ <laughs> ว้าวยาวไม่จ่ายอ่ะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมมา ทุน 20,000 ครับวันนี้นะ กำไรมา1เท่าตัวกว่าๆนะกำไร 120% แล้วกัน ไม่รู้ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่แหละ 120% นะคุณผู้ชมนะทุน 20,000 กำไรมา 24,000 ครับนะ ก็ถือว่าพอได้ค่าขนมคุณผู้ชมวันนี้ ใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะหรือใครอยากเล่นเว็บเดียวกันกับที่ผมรีวิวคุณผู้ชมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับนะ พอหอมปากหอมคอครับวันนี้เจอกันคลิปหน้านะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน้ามาโนหนึ่งไทยแลนด์ด้วยละกันนะคุณผู้ชม วันนี้ผมขอลากันไปก่อนดีกว่านะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย